สวัสดีครับ ผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ ในกล่องมีอะไร อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สี่นะครับ พอดีผมได้เช่าพระมาชิ้นหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ว่าเป็นพระอะไรนะครับ ก็เป็นพระที่ อันนี้ก็เป็นพระที่ประมูลมานะครับ จริงๆก็ประมูลมาหลายชิ้น แต่คราวนี้เราลองมาเปิดชิ้นนี้ดูก่อนนะครับ พอดีของเพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งมาถึงมาตอนบ่ายนี้นะครับ นี่ก็ส่งมาจากนนทบุรีนะครับ จากรู้สึกจะเป็นงามวงวานนะครับ บนห้างพันทิพย์หรือเปล่านะครับ ถือว่าแพ็คได้แน่นหนามากเลยนะครับ เอ๊ะ ผมสั่งไปชิ้นเดียว แต่ทำไมส่งมาสองชิ้น มันเป็นพระอะไรนะครับ ส่งมาให้สองชิ้นนะครับ เขาน่าจะแยกกล่องนะครับ เป็นกล่องหนึ่งชิ้น แล้วก็พระหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ ก็จะเป็นที่ระลึกฉลองตาตั้งเจ้าคณะตำบลพระอาจารย์อดิเรก อนุตตโรวัดหนองทรายนะครับ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เดี๋ยวดูนะครับ เป็นพระอะไรนะครับ นี่เขาแยกกล่องมานะ ผมก็ตกใจว่าทำไมส่งมาสองชิ้นนะครับ นี่นะครับ แพ็คที่หนาแน่นแน่นหนามากครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาสองหน้านะครับ เอามาส่องดูนะครับ โอ้โค้ดชัดเจนนะครับ มีมุ้งด้วย เป็นเนื้อสำริดนะครับที่ผมสั่งไปนะครับ พิมพ์นี้จะสร้างประมาณ อันนี้สร้างสามร้อยองค์นะครับ ไม่มีประมาณ อันนี้ก็คือสามร้อยองค์เลยนะครับ นี่เป็นมุ้ง โอ้สวยนะครับ องค์นี้สวยมาก ก็ท่าน พระอาจารย์ดิเรกก็ เป็นพระ เรียนสายมาจากหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ ผลงานของท่านก็จะเป็นงานแฮนด์เมด ท่านก็อายุยังน้อยนะครับ แต่ว่าก็มีคนศรัทธาเยอะมากนะครับ ถือว่าสวยนะครับแบบนี้ผมก็เพิ่งมีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งได้มานะครับ โอเคครับ ก็ ใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ช่องแจ๊ค สามง่ามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมี ได้เช่าหรือว่าเปิดกล่องอะไรมาเดี๋ยวผมจะลองมา ให้ข้อมูลดูนะครับ เผื่อเป็นแนวทางว่าอยากสะสม พระอื่นที่ไม่ใช่หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับ ก็ลองลองดูนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากครับผม